สวัสดีครับผมสวัสดีครับ YouTube นะครับแล้วก็สวัสดี TikTok ด้วยนะครับนี่ชนกล้องกันนะเงียบ อันนี้ ก็วันนี้นะครับผมเราจะไปหาไอ้หรั่งกันนะครับไปหาไอ้หรั่งเราไม่ได้เจอมันเท่าไหร่นะครับคุณตี
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
สิบหกปี
สิบหกปีนะครับผมรวมกันแล้วประมาณสามสิบหกปีปัญญาอ่อนนะครับ เอาจริงๆแล้วประมาณห้าเดือนหกเดือนประมาณนั้นที่ไม่ได้เจอมันในวันนี้จะไปหามันหน่อยนะครับขับรถจากนี้ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้างสภาพมันจะเป็นยังไงมันจะผอมไหมเหมือนรอบนั้นนะครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับแล้วก็จะบอกว่าที่ลงใน TikTok นะครับผมเป็นส่วนหนึ่งนะครับส่วนที่ลงในแอปแดงก็จะเป็นคลิปแบบเต็มเลยอย่าลืมไปซื้อกางเกงครับกางเกงมีด้วยนะครับในเฮ้ยคุณทำอะไรคุณเสือโคร่ง
รอคุณถ่ายคลิปไง
โอเคก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อผ้ากันนะครับผมในตะกร้านะครับผมใน TikTok นะครับผมมีหลายๆอย่างมีแก้วมีเสื้อมีกางเกงนะครับในตะกร้า TikTok นะครับไปครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับทุกคน ผมครับ <laughs> มึงทำทำไมอะไรเนี่ยอีก เดี๋ยวกูดูไปทางครับ ว้าวเท่ไปเลย เจ๋งจริงๆ ไอ้เอ้ยมันเมื่อยหรือมันยังไงเมื่อยเหรอ โอ้มันเมื่อย ขับดีๆก็ขับเป็นนะ
เห็นกล้องไม่ได้
ไม่ง่วง
โอเคครับทุกคนตอนนี้อีกยี่สิบนาทีนะครับจะถึงบ้านบักหลังแล้วนะครับคุณถ้าไปถึงบ้านในหลังจะพูดคำแรกกับมันว่า
สวัสดีน้องชาย
คุณเจมส์ถ้าถึงบ้านหลังจะพูดกับมันว่า
มึงผอมจัง
อ่าพี่เสือพูดว่าอะไร
พี่เอาซอสมาให้
โอ้ยเฮียนี่ขายอย่างเดียว ไอตัวนี้ tie-in อย่างเดียว นี่นะครับอุ้ยรถรุ่นเฮ้ยรุ่นอะไรอะสามศูนย์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย สุป้า
โอ้ รุ่น นี่นะครับอีกประมาณยี่สิบนาทีจะถึงบ้านในหลังแล้วนะครับผมก็ตามระยะทางก็จะประมาณนี้นะครับจะมีแต่ป่าแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมน่าน่าจะมาแบบทางลัดมั้งไม่รู้ว่า
โดนหกง่ายๆเลยเนี่ย
เออ
ป่าอย่างเงี้ย
ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะถึงไอ้หลังก็เดี๋ยวจะทำอะไรกับมันดีวะพามันไปกินข้าวไหม หลังกิน
กินหรือเปล่ามันกินเป็นหรือเปล่าข้าว
เออมันกินเป็นหรือเปล่าวะฟันมันเป็นยังไงมึงวะกูว่าฟันมันเหมือนไอ้ซิมสันอะ
ฟันยื่นเหรอ
สีอะสีเหลืองอะ
เออ อ๋อ
ก็นี่นะครับก็อากาศก็ค่อนข้างดีนะครับ
อืม
เดี๋ยวไปหามันมันอยู่ไหน
มันไม่ตกด้วย
คือแค่อยากเห็นมันว่ามันผอมแค่ไหน
เอออยากเห็นอุ้ยอุ้ยไม่ไปขายเต็มไม่เจม ไม่ไปเยียบเลย
มันชอบมันชอบเข้ามาพิมพ์ในไลน์
อ่า
บอกว่าพี่ผมอยากกินซอสแต่ผมสั่งไม่ได้
อ่า
ก็เลยเอามาฝากจริงๆก็จริงๆก็คิดถึงแหละทุกคนก็คิดถึงแหละ
ไม่ถึงเหรอ
มาซื้อได้นะครับผมคำจังเป็ดพะโล้เนี่ยตรงเนี้ย มาจัด
ไม่ไปไปซิดขนาดนั้นนะ
จัดได้เลยนะครับเอ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเจอป้ายแล้วผมโปรโมทให้ดีกว่าปั๊มน้ำมันยี่สิบสี่ชั่วโมงครับนี่ดีเซล บี เจ็ด มีหมด
ไม่มีมีแต่เก้าห้า
เจ้าหา นี่นะครับผมไป
ขายน้ำมันแพงด้วย
ด้านหน้าก็อะไร
ดีมคา
กินคานะครับผมรถยนต์ดีมคาดีมคารถยนต์มือสองนะครับนี่ใครอยากได้ไมตี้เอ็กหรืออะไร
ดีมดีม เนี่ยชา
จัดได้นะครับราชาแบตเตอรี่ขายแบตครับ
ราชาแบตเตอรี่ก็มี ถ้าเกิดแบบว่าซื้อรถมือสองเสร็จแล้วไม่มีแบตใส่ก็ซื้อต่อ
ตรงนี้ ไม่มีอยู่แล้วคือเขาเอามาจากรถมือสองเอามาขายตรงนี้อีกทีหนึ่ง
โอ้การตลาดดีมาก
นี่ประมาณนี้นะครับผม
ใส่อีกรอบนึง
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอไอ้หลังกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
เออคนคนนี้ นี่นี่ยางแตกมาเปลี่ยนร้านนี้ได้อีกนี่กอกอกันยางหน่อย
นี่ยางแตกนี่ เปลี่ยนได้เลยนะครับผม
กอกันยาง
ราคาปาล์มเฮ้ยราคาปาล์ม ห้าบาทเอง <laughs> โคตรถูกเลย ก็ประมาณนี้นะครับแถวนี้ก็จะเป็นส่วนมากก็เป็นชาวเกษตรกร
ใช่ใช่โซเกษตรกร
ส่วนใหญ่นะครับแบบว่าขายปาล์มขาย
มันขายอะไรเงี้ย
มันขายอะไรประมาณนี้
ต้นยางต้นยางเต็มเลย
ต้นยางเพียบเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันบ้านในหลังเลยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับยัง
เออ
สวัสดีครับสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าทางนี้ให้ผมไปไหนซ้ายหรือขวาขวาหรือเอาตรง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 
ขวาซ้าย
ท่าตะเกียบท่าตะเกียบ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงอ๋อซ้ายเอ้ยใช่ปะเนี่ยอะไรเนี่ยแมปได้
ซ้ายซ้ายซ้ายบ้าน
ได้นายาวนายาวบ้านอยู่นายาวไม่ใช่ท่าตะเกียบนะครับผม
นายา
เดี๋ยวตรงนี้เป็นบริการเครื่องซักผ้านะทุกคน
ใช่ถ้ายัง
มาซักอะไรกันได้นะครับแต่ผมแนะนำนี่ตัวหลุดตัวหลุด
เฮ้ยตัวหลุดตัวหลุด อุ้ย
นี่วิ่งทริปไหนเนี่ยอุ้ยมาเยอะอีกสองคัน
อุ้ยมาแก๊งมาเป็นแก๊งมาเป็นแก๊ง
มาอีกสองคัน
จริง
ฟิว ยาน <laughs> ผมด่าตัวผมเองนะทุกคนอย่าโกรธอย่าเกลียดกันแถวนี้ก็ประมาณนี้ครับ มีป่ามีอะไรเยอะแยะไปหมด
เฮ้ยเหมือนน้ำตกเลยว่ะ
ถ้าคลิปนี้ลงไปแสดงว่าผมรอดถ้าคลิปนี้ไม่ได้ลงแสดงว่าผมไม่รอด จากตรงนี้ ให้ตำรวจมาชันสูตรนะครับว่าคลิปนี้คือเราถ่ายไปหมดแล้วว่าเรามาอยู่แถวไหนฝากดูแลพวกผมด้วย
ใช่ครับ
ปากเสียเลย
อ๋อมึงทำไม <laughs> เจอกันเจอกันโอเคครับทุกคนอีกหนึ่งนาทีไม่หนึ่งนาทีหรอกเนี่ยตรงนี้ละไปหลังอยู่แถวนี้แหละผมว่านะ
เนี่ยรถแมวด้วยเนี่ยสักแก้ว ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้โหหลังมันก็ไม่อยู่ไกลอยู่เนาะ
คล้ายๆอยู่
เห็นว่าเป็นบ้านปู่หรือบ้านตามันนี่แหละ
นี่ตรงนี้ป่ะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหม
เนี่ย
นะ
นี่ไหม
เนี่ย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 
ใช่เปล่า
ไม่ใช่ใช่ปะ เว็บไอมันบอกว่ามีเว็บไอ
นี่ไง
ใช่เหรอ
ไม่รู้แต่มันบอกว่าแต่งด้วย
ว่าใช่ เพราะแมปมันอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวโทรหามันก่อนนะ
โอ้โหแล้วมันบอกกูว่ามันขับรถ
อืม
เว็บไออ่ะไปเซเว่นแล้วมึงดูเซเว่นที่เราโคตรไกลเลย
เดี๋ยวโทรหามันก่อน
อ่ะลองดูดิ
อยู่หลังไหนเนี้ย จะรับกูบอเหรอ
ฮัลโหล
บ้านอยู่หลังไหนเนี่ย
ไม่ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหน
อยู่หน้าบ้านใครก็ไม่รู้มีรั้วเนี่ยไหนออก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 มา ตรงถนนมาให้เหยียบดิ
คือแยกเนี่ย
อยู่เออมันเป็นสี่สี่แยกเนี่ย
สี่แยก
เอ็งส่ง จี พี เอส มาตรงนี้มันก็อยู่ตรงนี้ดิ
เออ บ้านมันเป็นยังไงรูปทรงรูปทรงบ้านมันเป็นยังไงลักษณะยังไงพูดมา
บ้านหลังสีเขียวอะพี่
หลังกลัวไม่ใช่ละตรงไป
รั้วสนิมไหม
นี่บ้านสีเขียวนี่ข้างๆเนี่ย
บ้านหลังสีเขียวเหรอ
ใช่
แล้วกูต้องตรงหรือว่ากูต้องเลี้ยวซ้ายอ่ะ
ข้างๆซ้ายข้างซ้ายเป็นวัดนะเนี่ย
ข้างซ้ายเป็นวัดอะต้องตรงหรือลองตรงหรือเลี้ยวไหน
ด้านซ้ายเป็นวัดต้องตรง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 
อ๋อโอเคโอเค ตรงไปตรงไปไหนออกมาหน้าบ้านหน่อยอยู่ตรงไหนบ้านอยู่
มึงเห็นลุงเสื้อสีแดงไหมอะ
บ้านบ้านอยู่ซ้ายมือใช่ไหม
นี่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 
ซ้ายมือซ้ายมือใช่ไหมถูกไหม
นี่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 
พี่อยู่ไหนกันอะ
มีรถจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ยรถเก๋งจอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย
ใช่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 
ไม่ตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวขับรถออกไปหา
บ้านเขียว
อยู่หน้าบ้าน
บ้านสีเขียวแม่บ้านมือเนี่ย
ผมอยู่หน้าบ้านทำไมผมไม่เห็นพี่
อ้าว ไอ้เนี่ยเอาแล้วกูเจอบ้าน บ้านใครเนี่ย
อ๋อไอ้พี่อ่ะ
เออตรงตรงมีตรงมีไอเอาแล้วไม่ใช่เขียวหลังนี่อ่ะสีเขียวแบบไหนเขียวแก่เขียวเข้ม
เขียวอ่อน
เฮ้ยผิดทางปะวะ
อุ้ยก็ตรงมาเนี่ยตามที่มันบอกเนี่ย
ไอ้หลังมึงอยู่ตรงมึงอยู่กลางถนนให้กูเห็นดิ
ไม่คือผมยังไม่เห็นพวกพี่เลย
บ้านหลังสีเขียวเหรอ
กูว่าไม่น่าใช่ซอยนี้อ่ะ
พี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวขับรถออกไปหา
งั้นเดี๋ยวกูจะ
พี่อยู่ตรงไหนเดี๋ยวขับรถออกไปหา
อยู่วัดงั้นไปเจอวัด
เออไปเจอไปเจอกันที่วัด
วัดเหรอ
เอาเสียงเปลี่ยนเลย
โอเควัด
เสียงเปลี่ยน
คนเดียวคนเดียวกันไหมเนี่ย
เสียงเปลี่ยนเลย
นี่ปะเขียวเขียวไม่ใช่อีก
คนละคน โอ้ยเดี๋ยวไปนั่งเตรียมเดี๋ยวให้คนดูให้คนได้ยินเสียงเสียงตดก่อน พี่เสือมีปัญหาไหม
เปิดเลยสี่บาน
เปิดเอาล็อกของกูทำไมอ่ะ เปลี่ยน
ล็อกของกูทำไม
เดี๋ยวถามเด็กก่อนนะ
นม
น้องน้องน้องเห็นไอ้ลังไหม ไอ้ลังไอ้ลัง
รู้จักหลังไหม
น้องไอ้ลังไอ้ลัง
หลังอ่ะหลังอ่ะเพชรอ่ะเพชรอ่ะ
ไอ้ลังอ่ะฝรั่งอ่ะ
มันเป็นฝรั่ง
ฝรั่งนี่
ไม่รู้จักใช่ไหม
ฝรั่งนี่ฝรั่งนี่ โอ้
ของกลัวมึงอะปาล์ม
จะวิ่งแล้วเมื่อกี้นี้
ไอ้กูกูก็ไม่คุยกับมึงแน่
เด็ดได้หลังมา
มึงถามอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแล้วไปวัดบ้านหลังไหนมันหลังคาเขียวหรือเปล่าที่มันพูดอ่ะ
เออ
เพราะแม่มันอยู่ตรงนั้น
นู่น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 
อ๋อนู่นไงนู่นไง
อ๋อรู้
จอดอยู่จอดอยู่
วานวานมึงขี่วานมา
นี่ นี่เดี๋ยวละไอ้ตัวนี้หมันหมัน ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่มันนี่แหละ
ไหนดูกู
เยี่ยมเด็กส่งยาเลย
บ้านมันยังไง โอ้ไอ้รัง วิ่งยาปะเนี่ย
ไปไหนครับพี่ไปไหนครับเนี่ย
หามึงอะไร
สวัสดีครับยางสวัสดีครับยาง
เดี๋ยวครับยัง
สวัสดีครับ
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ
บ้านอยู่ฝั่งนู้น
เอาไหม
โอ้โหแล้ว จี พี เอสมานี่
มันกระซ้ายเหมือนกันนี่ล่ะ
สวัสดีครับก็เร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไปไปไปเดี๋ยวไปบ้านเดี๋ยวไปบ้านนำพี่ไปเลย
โอ้
แล้วผมได้ตัดไปนะได้ไปเรียนไหมเนี่ย
ตัดเดี๋ยวก็กำลังกำลังจะไปตัด
แล้วได้ไปเรียนไหม
ก็รอพี่ก่อนเนี่ย ไปเรียน
แล้วบอกกูมาว่าเพิ่งจะไปตัดวันนี้ เรียนอยู่ใช่ไหม
เรียนอยู่
เดี๋ยวแม่อยู่บ้านไหม
อยู่
โอเคไปไปกินเหล้ากัน
เพื่อนเลยดิ
โอ้
มึงขับเป็นไหมนะ
ขับเป็นโอ้ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นพี่
เดี๋ยวไปคุยด้วยบ้านไปตรงไป
โอ้ ทำไมพวกพี่มาผิดทาง
อ่ะกูจะรู้เหรอที่บ้านมึงเนี่ย
โอ้กูว่าที่เรามามาผิดอ่ะเพราะเรามาผิดตั้งแต่ตรงนั้น
อืม
ถ้าเรามาจากทางตรงนั้นน่ะเราจะไม่มาผิดตรงนี้
เออ เออเออ
มึงเจ๊ได้ปะ
จริง
มึงเนี่ย
อันนี้นี่ไปบ้านมันไปบ้านมันวิวดีอยู่เนี่ย
นี่นี่เราต้องเข้าซอยนี้นะตอนแรก
ไหนหลังเขียวมันเดี๋ยวกูจะดูดิว่าหลังเขียวจริงๆอย่างที่มันพูดหรือเปล่า มันสูงขึ้นไหมสูงเนาะ
สูงสูง
ดูดยาดิ
มันก็ไม่ได้ผอมมันก็ไม่ได้ผอมมันตอนนั้นนะ
ดูดยาจนกระดูกรีบหมดมึงนี่แม่ง ไหนอ๋อหลังเขียวนี่เฮ้ยไอ้ไปเจอหลังเขียวนั่น
อืมหลังเขียว เออสีเดียวกันเลย
แล้วมันพอดีเลย เออ
สีเดียวกันเลย
บ้านมึงลิงก์กันไหมหรือว่าแชร์สีกันเนี่ย
จอดก็ไม่ให้มี
โอ้ จอดไหนอะ
เข้าไม่ได้หรอกกูว่านะกูเดี๋ยวจะตำเสานั่นแน่
ไหนเอามาดูนี่เป็นรับดันแรงอะไรโกงไอดีอะไรเขา
โอ้โกงอะไร ผมบริสุทธิ์พอ
ไหนไปไปไหนรับดันแรงตรงไหน ไหนเราจะจับมาดิ
ไม่ก็ใช้โทรศัพท์ดันเลย
เอาดีเวอร์
เออ เนี่ยเมื่อกี้กำลังดันเลยแล้วพี่โทรมา
อ๋อ เอาเครื่องใหม่เหรอ
ใช่
มีอาชีพนะผมอยู่อยู่กับผมมาทำ YouTube ทำ TikTok ทำอะไร มาอยู่นี่เป็นโอ้โหกูภูมิใจแบบกูสอนทุกอย่างอะแต่มันดันแรง <laughs> สอนตัดตอนนั้นสอนหมดอะแต่ดันแรงเอ้ยแต่เดี๋ยวทำไป
ดี
ต้องลงนี้หลังต้องลง TikTok รับดันอะ
แล้วมันไปเคาะขวดอะไรให้แตกแล้วมันก็เป็นเพลงเลย
เออ TikTok
หายไปแล้วช่องนั้น
ตอนนั้น TikTok มันหายไปแล้ว
เอาดิ
เอาไปขาย
ไม่ได้ขายหายไปเลย
ก็มันไปตีขวดนั่นแหละ
บอกว่าโดนแฮ็ก
เหรอใช่ผมโดนแฮกง่ายขนาดนั้นเหรอ
TikTok ยังอยู่ แต่เข้าไม่ได้
ไปหลังมาไปดูในบ้านหน่อยไหนหลังนอนห้องไหน
นอนห้องแรกเนี่ย
ไหนเดี๋ยวดูห้องหลังดิ เดี๋ยวเข้ามาดูห้องบักหลังก่อนนะครับ
โอ้
โอ้โหเฮ้ยอันนี้ที่พี่แนนใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
โอ้มันก็ยังสู้เก็บมันเนาะ อ๋อนอนนอนคนเดียวเหรอ
ใช่
เอาดี
นั่งคนเดียว
ทำไมอยู่นี่มันสะอาดสะอาดนะว่ามึงไปอยู่นู่นทำไมมึงอย่างนี้วะไอ้น้องเอ้ย
ก็ไม่สะอาดนะ
ไหนมันโอ้โห
เห็นไหมบอกแล้วไม่สะอาด
ไหนมาดูดิไหนมีกันบ้านมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีมันจะสอบแล้วไม่มีแล้ว
แล้วอะไรนักหนาเนี่ย
ของหมกไง
อ๋อนี่เราไอไอจุดรับไอดันแรงอะไรก็ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
วันจันทร์ไปเรียนไหมเนี่ย
ไปสอบ
ไปสอบตอนนี้มอะไรมหนึ่ง
ใช่ มาหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอันนี้คือวิชาอะไรอ่ะ
ศิลปะ
ม้วนเหมือนเลย
โคตรจังไร
คิดไปไกล แต่ก็เหมือนจริง
นี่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 
มึงมีแฟนยังเนี่ย
ไม่มี
โรงเรียนที่เรียนอยู่ตอนนี้มีมีกี่คนมีเยอะไหม
ร้อยแปดสิบแปดคน
ฮะ
ร้อยแปดสิบแปด
ก็ชิลเลยใช่ไหมเรียน
ใช่
อ๋อแต่ตั้งใจเรียนใช่ไหมอยู่เนี่ย
ใช่
แล้วไม่อยู่ที่นู่นมึงไม่ตั้งใจเรียนวะ
ดีมาก
ไม่รู้
มัน มันไม่ได้ดันแรงอะเนาะ ไหนตู้เสื้อผ้าไหนดูดิไปมีกางเกง NONTAWAT ไหม
เออไม่เสื้อผ้าผมอยู่นู่น
ไหนกางเกง NONTAWAT มีเปล่า
อยู่ห้องนั้น มีใส่ไปแล้ว
เอามากี่ตัว
เอามาไม่รู้
นี่เอามาโคตรเยอะอะกางเกงอะ
โหลหนึ่ง
เออมันเอามาเยอะจริงนะครับผมนี่ก็ไอ้น้องชาย
อ่ะไม่มาดูเหรอ
ตัวเอาไป นึกว่าจะเอามาให้ดู ไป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 
มันใส่ไปแล้วมันเพิ่งใส่เนี่ยเพิ่งอาบน้ำเมื่อกี้แล้วก็เพิ่งเปลี่ยน
อันนี้อันนี้ห้องใคร อันนี้ห้องใคร อันนี้ห้องใคร
ห้องพี่
โอ้ยไหนไหนถือเป็นเหมือนแบบนี้นี่ครับน้องชายผมใส่จริงนะครับใครสนใจ
นี่นี่คือ เพิ่งเปลี่ยน
นี่น้องชายผมใส่จริงใคร
เปลี่ยนเลย
ดมดิดมดิดมดิ
ไม่เอาไม่ลงไม่ลง
ไม่เป็นไรเกรงใจ
นี่ใครสนใจนะครับกดที่ไหน
ตะกร้า
อ่า
ตาไหนไม่รู้ว่ามันคือยูทูบ
ใส่ไปไปไปเร็วๆเดี๋ยวไปดูตรงอื่นต่อนะอันนี้ห้องใคร
น้องพี่
ห้องพี่พี่คนไหนวะ
พี่สาว
อ๋อพี่สาวแล้วอยู่ไหนเขาไปไหน
อยู่ยอง
เฮ้ยกระเป๋ากู
อยู่ระยองไหน
เออปล้นมาอีกทีนึง
เนี่ย
ไหน นี่ไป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 
พ่อในเกมกัน
ไป ห้องน้ำห้องน้ำแล้วนี่ห้องใครนี่ห้องใคร
ไปดูเลยดูเลยดูเลย ห้องแม่ห้องแม่
ขอในห้องแม่ไม่เข้าไปนะไม่รบกวนแล้วอยู่บ้านปกติทำอะไรบ้างเนี่ยพี่คนห้องน้ำเนี่ย
ก็นั่นแหละนอนแต่แรง
โอ้ โอเคแล้วอ๋อตะวันไปเรียนก็ไปปกติใช่ไหม
ใช่
เออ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 เขาท่าเขาท่า อ๋อโอเคอันนี้ก็จะไม่รบกวนแม่นะครับเพราะว่าแม่เขาเพิ่งกลับมา ลูกปวดเยี่ยวขอเยี่ยวนะ ไปทุกคนเฮ้ยไอ้เจ๊เหมือนเจ๊แมงเลย
ไหน ใช่อีกอะ
รู้ย่าหยิบมาให้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้กูตกกระจาย
ไปไปไปเที่ยวกันเดียว
เออ
ของกู
ไปไหน
ไปโรงเรียนไอ้หลังนะครับเดี๋ยวจะไปดู
เอออยากเห็นเหมือนกันนะ
อยากไปดูว่ามันเรียนจริงไหม
ขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวนะหนึ่งสอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาดิ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณ
นี่เขา
เฮ้ย
ครับ
มอบมอบซอส
บนในไลฟ์ตลอด
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะซอสเอาครับของไปของขวด
มอบซอสกันแกเป็นแต่เป็นอันที่บูดแล้วนะอันที่แบบเปิดแดกแล้วแล้วแบบไม่ได้ไม่ได้ผ่าน คิว ซี ก็เอาให้แม่งแดก
เออ
พี่เสือเป็นอย่างนี้แหละฟังไว้ฟังกูไว้
แต่ว่ายังโสดอยู่
เห็นไหม แกเป็นอย่างนี้แหละแกจะชอบทำดีแบบหน้ากล้องแต่แบบตัวจริงแกว่าแกเฮี้ยนะเว้ย
พูดอะไร
วันนี้บอกว่าพี่เสือใจดีนะเว้ยเอาที่เอามาให้หลังเพราะแบบขวดละร้อยกว่านะเว้ย จะเอามาให้มาให้หลังเพราะว่าแบบเอ้ยเห็นน้องมันบ่นอยากกินเป็นแต่เป็นอันที่บูดนะไปไปไปเดี๋ยวไปดูโรงเรียนไอ้หลังดีกว่า ว่าเป็นยังไง มันอร่อยขนาดนั้นไหม
โคตรอะ
ไปไปไปเดี๋ยวไปดูโรงเรียนหลังครับเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวด้วยหลังกินข้าวยังยังใช่ไหมเออไปเลยขึ้นเลย
ยัง
นี่ทุกคนถึง
นี่นี่น่านั่งคุยตรงเนี้ย
โรงเรียนบักหลังแล้วเออเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันเดี๋ยวเรามานั่งคุยเรื่องชีวิตในหลังกันนะครับอันนี้ชื่อโรงเรียนอะไร
โรงเรียนบ้านทุ่งสอหงสา
เออประมาณนี้นะครับอุยก็ใหญ่อยู่นะอันนี้อาคาร มออะไรอ่ะ
อันนี้อาคารปมหนึ่งมหนึ่งมสามอยู่นู่นหมดเลย
อ๋อปมมหนึ่งมสองมสามอยู่นู่น
โหไกลยังวะ
โอ้โห
เดินโคตรไกลเลยลัง
รู้สนามฟุตบอลโคตรใหญ่
มหนึ่งเดินไปเดินกลับประมาณยี่สิบรอบ
เฮ้ย ว่า ว่ามันไม่ได้มันไม่ได้อะไรเว้ยเพราะว่ามันไม่ได้แบบว่า feel แบบว่าเรียนแล้วย้ายห้องไปวิชาอื่น get ไหม
อ๋อคือนั่ง
พี่ตีจอดนี่ก็ได้
มันมันจบมันจบในห้องเลยใช่ไหมแบบว่าเราเราก็นั่งอยู่ในห้องครู
ไม่เดินเรียน เดินเรียน
ครูอะเอาเดินเรียนเหรอโอ้โหก็เดือดอยู่นะ
ใช่ เรียนตึกนู้นก็วิ่งไป
บ้านนั้นนี่คือบ้านของใครนะที่ที่ที่มาอยู่ทุกคนเนี่ย
บ้านแม่
อ๋อบ้านแม่หลังสีเขียว
ใช่ ใช่
อ๋อคือบ้านมันมีใช่ไหมคือมีปกตินั่นแหละแต่ว่าที่ไปอยู่แบบปราจีนมั่งระยองมั่งก็คือว่าพ่อทำงานอยู่แต่ละที่มันก็เลยต้องต้องย้ายไปเพราะว่ามันถ้าสมมติทำงานปราจีนเนี่ยแล้วมานอนเนี่ยไอ้เหี้ยก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะ
ใช่
โอ้โอ้
มึงทำอะไรอ่ะ
ตัวอะไรกัดกูนักหนาเนี่ย
เป็นไงอยู่นี่ปกตินะ
ปกติ
แล้วเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ ที่เนี่ยมันต่างจากที่นู่นยังไง ที่แบบว่า
มันก็
ปกติใช่ไหม
ปกติ
แต่เพื่อนอะไรก็ดีไม่ได้แบบว่ามีใครแบบมีใครแกล้งมีใคร
มีมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็เข้าใจกันอ่ะ
เหรอ อ่าอ่าอ่า
มันก็แกล้งกันเองเพราะมันไม่มีใครเล่น
แล้วแล้วห้องเองมีกี่คนมีทับเดียว
มีทับเดียว
อ่า
มีประมาณยี่สิบกว่าคน
ยี่สิบคน
ยี่สิบยี่สิบคนไปเลย
ยี่สิบคนอ๋อมันก็คะผู้หญิงผู้ชายนะ
ใช่
อืม
เออดูเต็มไปหมดเลย
โอ้
มดกัดกูเนี่ยมดง่ามเนี่ย
มดดำมดดำ
ไหน
เนี่ย
มีมดดำอันนี้มันเดินเป็นทาง
โอ้โหมึงดู
เนี่ยนะเนี่ยขนาดกูอยู่ข้างบนมันยังมากัดกูตัวเลยไง
มาเอาดิดิ
ยุงก็เยอะ โรงเรียนมึงฉีดยุงมั้ยเนี่ย
ไม่
เออนี่นะครับผมก็มาหาน้องมันไม่ได้เจอกันประมาณสักมาสามสี่เดือนนะ
ใช่
สามสี่เดือนก็นั่นแหละแต่ก็เรียนใช่ไหมไม่ใช่ว่าไม่เรียนนะ
เรียนผมตั้งใจเรื่อยๆแหละ
แล้วโรงเรียนเขาให้ไว้ผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็เขาเพิ่งพูดไปอยู่ว่ามันตัดรองทรงได้มึงอะอย่าไปยุ่งอย่ายุ่ง
มัธยมอ๋อไม่ได้ฟัง
มัธยมได้หมดแล้วมัธยมได้หมดแล้ว
เออเห็นไหมล่ะพี่เสียงรู้
เออเนาะพี่เสือเก่ง
มันไม่เหมือนสมัยก่อน
คิดถึงน้องมันไม่ใช่ไร โตมาด้วยกันแบบแบบ นานๆที ได้เจอกันอ่ะอาถามหน่อยว่าทำไมวันวันนั้นอะวันที่เขาแบบว่าที่วังทะลุจะเปิดอะทำไมถึงถึงไม่กลับบ้าน
ก็นอนคิดอยู่ทุกวันนั้นเลยกูไม่กลับวะ
ก็ยังหาคำตอบให้กูไม่ได้
ไม่หาคำตอบไม่ได้
เพราะว่าสมมติว่าพรุ่งนี้วังโรงเรียนที่นั่นจะเปิดอะวันนี้มันยังไม่ได้ไปเตรียมตัวเลยสาเหตุคือตอบคนดูที่สาเหตุคืออะไร
สาเหตุคืออะไรก็ไม่รู้
และเหตุผลมันมันติดเล่นนี่แหละมาแต่ก็โอเคมาอยู่นี่ใช่ไหมก็ไม่ ได้เพื่อนใหม่ๆ
อย่างน้อยมาเรียนนี่ก็ไม่ติดศูนย์ไม่ติดล้อนะ
ไม่ได้เกี่ยวเลย
โรงเรียนมีอยู่แค่นี้ติดศูนย์ไม่ได้ว่า
เออเอาหน่อย มึงติดศูนย์นี่แน่แล้วมึงซ้ำชั้นนี่เนี่ย มันน่าเบื่อนะไว้หลังอย่าไปหาทำอะไรอย่างนั้น
มันมีนะคนตามฉันที่เนี่ย
เออก็ดีแล้วว่าเป็นคนแรกอะที่ซ้ำอะ
เยอะด้วย
ก็นั่นแหละทุกคน ใครคิดถึงไอ้หลังก็นี่แหละมีคนคิดถึงบอกฝากบอกคนดูหน่อยว่าคนที่แบบคนที่แบบคิดถึงเองอะคิดถึงเองแบบเฮ้ยคิดถึงไอ้หลังไอ้หลังมาอยู่ไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเองจะตอบคนดูว่าอะไรวะ
ก็อยู่บ้านเลย
ดูดิยังมันยังพูดเหรอ ดูพูดคนดูดี
ผมก็อยู่บ้านก็ไม่ได้ไปไหน
แล้วถ้าคนดูคิดถึงอะมันเขาคิดถึงเองได้ไหม
ได้
แต่ยังไง
ก็คิดถึงไปเรื่อยๆแล้วกัน
เออนั่นแหละแต่มันก็ปกติมันไม่ได้มีอะไรไหนดูฟันหน่อย
มันก็จะขาวขึ้นอยู่
ฟัน เหรอ
เกรงใจไม่เป็นไร
ก็นี่นะครับมา มาเยี่ยมน้องมันปกติแต่ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมเดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวแถวนี้มีร้านข้าวไหมโรงอาหารเปิดไหม
มีโอ้โหโรงงานเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นไม่คุยไหมล่ะ
ก็นี่นะครับคิดถึงน้องนะครับ คิดถึงมัน กูพูดกี่รอบไปนะครับเนี่ย อ๋อแต่ก็ไม่ได้แบบมีอะไรแบบว่าเรื่องที่แบบไม่สบายใจ
ใช่
ก็คือปกติอะชีวิตก็ เหลวแหลกเหมือนเดิมคือเยี่ยเหมือนเดิมเยี่ยเยี่ยมึงเดินกลับในสัตว์
ก็ดีขึ้นอยู่ก็ไม่ได้เหี้ยขนาดนั้น
คุยอะ อ๋อแต่แต่ก็แต่แต่รู้เวลามาเรียนใช่ไหมไม่ใช่ไปตื่นสายนะ
รู้
แล้วโรงเรียนนี่เอาโทรศัพท์มาได้ไหม
เอาไม่ได้
สูญเสียคน มันเล่นได้ใช่ไหมล่ะแล้วแล้วเคยมีเรื่องทะเลาะต่อยตีใครไหมที่นั่น
ไม่
แล้วมีคนมาหาเรื่องไหม
มี
ไม่ยังไงแบบเรื่อง
เด็กปสองปสาม
แล้วแล้วได้ซัดไหม
ไม่ซัดไม่ซัดยังเด็กอยู่
โอ้ อ๋อเรารู้ใช่ไหมแล้วอยู่ที่นี่ได้มาดูดบุหรี่เลยครับเนี่ย
ไม่คนนี้
แล้วกินน้ำท่อมนะเห็นนะ
กินแต่ก็ไม่ได้กินเยอะนานๆที
ติดแล้ว ติดแล้ว
กินตามใคร
อาทิตย์ อาทิตย์หนึ่งกินยี่สิบรอบ
ใครพา
พี่เสือจะพูดคำนั้นว่ากินตามใครมันไม่ได้เกี่ยวว่ากินตามใคร
ไม่ได้เกี่ยว
หมายถึงที่นี่อ่ะมันมาที่นี่ไงมันกินตาม
ใครชวนกิน
อ๋อ
ใครใครพาใครพา
หรือว่าอยากกินเฉย
ใครชวนกินวะ
กิน ฮะ
พี่ชายชวนกิน
อืมพี่มันดีจริงๆ
นี่นี่
อ๋อเขาก็ชวนกินอย่างเงี้ย
ใช่แต่ก็ไม่ได้ติด
อ่ะสมสมมติว่าอ่ะสมมติว่าพี่เป็นเป็นพี่เองเฮ้ยหลังลองกินน้ำท่อมไหมเองตอบว่าไง
เอ้ยตะกึบดิ
มันก็ไม่ได้ปฏิเสธ ก็อยู่ที่มันนั่นแหละอ๋อแต่ก็ไม่ได้กินเยอะใช่ไหม
ใช่ก็ไม่ได้ติด
เออพี่จะบอกไอ้เรื่องน้ำท่อมเนี่ยอย่าไปกินเยอะแต่ถ้าเองกินอ่ะเองต้มอย่างนี้เว้ยคือเองต้ม
<laughs>
ต่อเล่น นั่งจะเรียนอ๋อแต่ก็อันนี้ที่สอบก็คือกำลังจะขึ้น
มหนึ่งเทอมสองดิ
อ๋อโอเค แล้วมีมีแม่มีแผนไปปาจีนไหมน่ะหรือยังไม่มี
ก็ถ้าปิดเทอมอาจจะไปเพราะมันปิดแค่สองอาทิตย์
ไปทำอะไรอ่ะ
ไม่โดน
เออ โอเคทุกคนเดี๋ยวไว้ เจอกันนะครับเดี๋ยวพาหลังไปกินข้าวแล้วก็โอเคทุกคน
อุ้ยไปเถอะพี่ยุงเยอะชิบหายเลย
ใครที่อยู่โรงเรียนนี้ก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนนะครับ อย่าเป็นเหมือนในเด็กเที่ยนี่
เอา
มันแบบ อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้โหเตะไม่ได้เลย
ไปทุกคนไว้เจอกันนะครับในคลิปหน้าคลิปต่อๆไป เราจะไปไหนกันต่อ แต่ก็มีแผนไปปาจีนใช่ไหม
ใช่
โอเคโอเค แล้วแล้วเรียนเป็นไงบ้างเนี่ย
เรียนก็
คือคิดถึงมันรักมัน ไปทุกคนเนี่ยมาหาหลังเนี่ยให้ทุกคนเห็นหน้ามันแค่นี้พอแล้วมันก็เป็นเด็กดีแล้วมันก็เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วจากเด็กที่ไม่จากเด็กที่แบบว่านี่ดูกล้องเนี่ยดูกล้องดูกล้องหลายๆตัวเนี่ยดูกล้องหลายๆตัว คือจากเด็กอ่ะ เออไอหลังมันก็โอเคมันก็จำไปตามภาษาอะไรมันแหละปล่อยมันมันจะเป็นยังไงก็ชีวิตนี้ไม่มีใครห้ามแกได้แต่ก็ต้องรู้หน้าที่ตัวเองนะ
รู้
รู้อะไรมันยังไม่ช่วยแม่มันยกของยกอะไรเลย
โอ้
มันดูแลพวกเราไง ไม่งั้นมันก็ช่วยแม่ยกของนะ
อ๋อเองมา support ทางนี้ ใช่ไหมแล้วแต่มึงเดี๋ยวกูจะเอามะนาวมาคั้นตรงนี้
ไม่
วัน
พูดเหมือนนะ
วันนี้คั้นมะนาว
มันเอายัก
กูเห็นหลายรอบกูจะพูดอยู่แต่กลัวคนบอกกูสมาธิสั้น
แมงมุมไต่แขนแล้วน่ะ
อะไร
แมงมุมไต่แขน ขึ้นหูแล้วนะ
แขนผมหรือเปล่า
ใช่
เออ
เห็นไหมเนี่ยอยากเย้ยเนี่ย
<laughs> อยาก
คุณสลินไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไอ คิดถึงมันนักมัน ไปไปไปฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยวทริปต่อไปคือไปหายอด
อืมไปหาอีกแล้วมันไปไหนแล้วไม่รู้
ไป ไปหายอดไปหาไอ้ไอ้อะไรไอ้ยอดสักเต็มแล้วนะเว้ย
เฮ้ยได้ข่าวว่า เออ เออ ที่มึงบอกกูอะสักเต็ม
ไอ้ยอดสักเต็มแขนเต็มอะไรหมดแล้ว ไอ้หลังจะไปหาสักนะหรือไปสักแล้ว
ไม่
ไหนดูตรงตูด
ตูดเก่าไหมดู
สักสุด
มันไม่ได้ขนาดนั้น
หน่อย ไปทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ คิดถึงมัน โอ้ยไอ้เฮียนี่นำดิเนี่ย ไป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 เจอกันครับฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าได้ NONTAWAT clothing นะครับ ไปเจอกันบ๊ายบายจ้ะ
ตอนตัวก็สูงอ่ะ